สวัสดีค่ะ อลิสาค่ะ พบกันอีกแล้วค่ะใน Reading People and Lie Detection คลิปสั้นๆ ที่จะมาให้ความรู้เรื่องการอ่านคนแล้วก็การจับโกหกนะคะ อีกอย่างหนึ่งที่คนมักจะมองข้ามในขณะที่เจรจาต่อรองนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเป็นการสมัครงานนะคะ หรือขายของให้กับคนที่ตัวเองไม่รู้จัก คือการไม่ให้เวลากับการ break the ice การ break the ice คืออะไร ทุบน้ำแข็งให้แตกนั่นแหละค่ะ ก็คือสร้าง connection ระหว่างเรากับเขาก่อน ไม่ให้เวลาในการรู้จักกัน เช่น จากประสบการณ์ที่ตัวเองทำ headhunting นะคะ ลิสาจะเห็นบ่อยมาก บางครั้งแม้แต่ลูกน้องของเราเองเนี่ยสัมภาษณ์ candidate นะคะ เข้ามาถึงก็เข้าสู่เรื่องเลย บางทีเราต้องถามก่อนรถติดไหม มาจากไหนคะ แถวไหนคะ โหวันนี้ฝนตกหนักมากเลยนะคะ รถคงติดน่าดูเลยขอบคุณที่มานะคะ หรือโอ้บ้านอยู่แถวนู้นเหรอคะ รู้จักไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่นไหม ทำไมคะที่เราจำเป็นที่จะต้อง break the ice ก็เพราะว่าการ break the ice เนี่ยเป็นการที่เหมือนทำความรู้จักกันเบื้องต้นก่อน เพื่อที่เราจะได้ observe เขาด้วยว่าเมื่อเขา relax แล้วเนี่ยเขาดูต่างไปไหมกับเวลาที่เขาดู formal เพราะเมื่อคนเราเจอกันอลิซาบอกแล้วไงคะ เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่มนุษย์สองคนนั่งตรงข้ามกัน มันเป็นศัตรูกันค่ะ มันเป็นการฟาดฟันกันค่ะ ดังนั้นที่เราต้องการคือต้องการให้เขา relax ต้องการให้เขาเป็นพวกเรา ต้องการหาอะไรที่มันคล้ายๆกันเหมือนๆกันมาคุยกัน จะได้ทำให้เราได้รับความร่วมมือจากเขานะคะ ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นการสัมภาษณ์งาน หรือเป็นการขายของแล้วรู้จักคนนั้นครั้งแรกไป present ให้กับลูกค้าฟัง อย่าตรงเข้าไปใน subject หรือใน topic เลยนะคะ break the ice ก่อนนะคะ พยายามทำให้เขาสบายๆ ทำให้บรรยากาศมันสบายๆ ราบรื่นก่อน เป็นเพื่อนกันก่อน แล้วค่อยขายของนะคะ อย่าลืมนะคะ ลองดูค่ะ แล้วมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ